สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ วันที่ ยี่สิบ กันยายน หกสิบเจ็ด ครับ เอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะครับเก่ามาเชียร์กับเจผ้าพี่น้องที่ตามตัวเลข บนอมตะของ อาจารย์เซียนเขาใหญ่เด้อครับพี่น้องร่วมไปถึง หลักสิบบนหลักหน่วยบนครับพี่น้องเนาะว่างานกัน ถือว่า มาเด้อครับผมหกสองตรงตรงๆ ครับแต่ว่าโค้งสุดท้ายอาจารย์มีการปรับเปลี่ยนตัวเลขนิดหน่อยครับพี่น้องเนาะ ก็ผ่านไปครับผมเพิ่นว่า ดับบน หกหลักสิบครับผมเป็นที่น่าเสียดายแต่ว่า โดยชุดร่วมครับพี่น้องเนาะไม่ว่าจะชุดเด่นอมตะหรือว่าชุดโค้งสร้างเพิ่นกับประกบหกสองตั้งแต่คลิปแรกได้อครับพี่น้องครับผมเอา ในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมหกสิบเจ็ดไปรับชมรับฟังน้ำกันครับพี่น้องเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ สำหรับ เลขดับสิบหน่วยเพิ่นกับผ่านเนี่ยครับพี่น้องเนาะหนึ่งห้าแปดครับผม ครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับ อาจารย์เซียนเขาใหญ่เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมเช่นเคยครับพี่น้องครับฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์นำเชียร์ในเด้อครับผมครับพี่น้องที่หลายท่านก็ รอคอย เลขอาจารย์อยู่ครับผมครับช่วงนี้ก็ อ่ายากๆจักน้อยครับพี่น้องเนาะครับ พูดถึงตอบไล่ครับพี่น้องถึงตอบคอมเมนต์ครับผมก็ อาจจะช้าแน่เด้อครับผมจริงๆบ่ได้ช้าหรอกครับพี่น้องก็เต็มที่แล้วครับผมทำเวลาเต็มที่อยู่ อ่า ใส่เวลาจักหน่อยครับพี่น้องเนาะครับ อาจารย์ครับ เก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์เซียนเขาใหญ่ครับผม
ครับผม
ครับ
ครับ สวัสดีก้าวมาเชียร์ครับ
ครับอาจารย์
และเอฟซีทุกท่านครับ
ครับ
อากาศเซิงดีฝนตกเมื่อเช้า
โอ้ ได้ทั่วถึงครับผม
ครับ เมื่อวานก็ตกน้ำแรงหน่อยนึง
ครับ ตอนนี้ก็ตกบ่ครับ
หยุดไปแล้วครับ มืดมืดมืดก็มืดก็ไหลแล้ว
อืม ครับ
เมื่อเช้ามืดไหลอยู่ครับ
แดดออกบ่ครับผมเนี่ย
มันบ่ออกแต่มันสว่างหน่อยๆครับผม
ครับ อยู่นี่ก็ตกอยู่เลยอาจารย์ ตก
อืม
ตาเด็กๆหมดแล้วครับ
อืมคล้ายๆเมื่อคืนนี่ก็ตกมองทำงาน สดแจ้ง
เสียงมัน ล่มบ่อาจารย์ติ้งนิ่งแรง
อืมแก้วกาแฟนี่ของคนนะ
อ๋อ
โอ้ดีเนาะเสียงนกมันห้องน้ำ
มันเข้าในโทรศัพท์
เออเสียงนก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 
<laughs> ก็เลยได้ยิน
เสียดายงวดที่แล้วเนาะ
เสียงนก
เออผมไปเอาเลขคนอื่นมาตัดไว้แล้วก็สูตรหานั่นก็เสือกทำเหตุนำ
โอ้อาจารย์ว่ามันบ่ดับมันดับ
โอ้ดับซ่อนโยนทีมแม่งไปแล้วบ่ใส่มันเลยวันนี้
โอ้ยเสียของเลยอาจารย์
เอออุตส่าห์คุยว่าดับบ่ซ้ำบักค่ามันดับเสยเกินไป
โอ้ จับหกสองแถวเอาออกจ้อยโอ้เสียดาย
โอ้ เออแต่ก็ยังไปเรียนแปดชุดไว้อยู่
เสียงกระดิ่งยังอาจารย์
อืม ถึงนก
นกยังคือห้องแกแรงแกแรงกัน
มันดังวะนั่นนี่นะนี่บ่
บ่ ใช่
อ๋อคนแก้วกาแฟ
อ๋อ
อืมอืม
ครับ
เดี๋ยวงวดนี้เอาใจ เอฟ ซี เรื่องงวดนี้
ครับผม
เอฟ ซี ผู้ใดเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์ให้นะเดี๋ยวมื้อนี้จะจะให้ชุดเดียวแบบเด็ดๆไปเลยคลิปเดียวนี่แล้วก็ โค้งสุดท้ายค่อยมาสรุปเลขอมตะ
ครับ
ผมมีทีเด็ดเลขอมตะอยู่
บ่ว่าอาจารย์ขอเป็นเด่นแล้วก็เป็นโครงสร้างพร้อม
อ่านั่นแหละคือเขาครับจะให้
ครับครับครับผม
แล้วก็สรุปเลขเด่นอมตะผมลอง search เล่นเมื่อเมื่อเมื่อสักพักเมื่อเช้าเนี่ย
ครับ
สี่งวด โอ้เลขที่บติดอยู่ในเลขเด่นอมตะเป็นเลขดับหมดเลยอ่ะ
อืม
อืมได้มาหาตัวหกตัวมาสองตัวตลอดนะ
ครับ
ครับเดี๋ยวเอาไว้คลิปสุดท้ายโค้งสุดท้ายค่อยว่ากันเลขเด่นอมตะ
ครับผม
ครับวันนี้ก็เอาเลขเด่นอมตะไปสองสูตรเนาะ
ครับผม
ครับสูตรที่หนึ่งหกแปดสามครับ
หกแปดสาม
สูตรที่สองแปดเก้าหนึ่ง
แปดเก้าหนึ่ง
เอฟ ซี รออยู่งวดที่แล้วก็ สูตรหนึ่งสูตรสองก็มาสองตัวพอดีเลยเนาะ
เนียน หกกับสองเลย
ครับ อืม แล้วก็เด่นวิ่งบนแปดกับเก้าหลักสิบครับ
วิ่งบนแปดกับเก้า หลักสิบ
เน้นแปด
ครับเน้นไปที่แปด
เด็ด อืมเด็ดผมคือบุคือเขารู้
ครับ
หลักสิบห้าตัวครับหกแปดเก้าศูนย์หนึ่ง
หกแปดเก้าศูนย์หนึ่ง
หลักหน่วยอีกห้าตัวสองสามสี่ห้าหก
สองสามสี่ห้าหก
ครับตัดจากเลขเด่นอมตะออกมาสองแกนนะมันเหลืออยู่แปดชุด
ครับ
บนเหมือนเดิมครับผม มีแปดสองแปดสามแปดสี่แปดหก
แปดสองแปดสาม แปดสี่แปดหก
เก้าสามเก้าหก
เก้าสามเก้าหก
หนึ่งสามหนึ่งหกครับ
หนึ่งสาม หนึ่งหก
อ่าวงให้ เอฟ ซี ไปสี่ชุดครับแปดสองแปดสาม
แปดสองแปดสาม
เก้าสามเก้าหก
เก้าสามเก้าหก
เน้นพิเศษแปดสามครับผม
เน้นพิเศษ
อืม
แปดสาม
ครับ ทีนี้ก็มาเลขดับสิบหน่วยเนาะไม่ใช่เลขดับเลขไม่น่ามาสิบหน่วย
สูตรไม่เห็นป่ะครับผม
จุดใส่เลขเลขดับบ่
ครับตัวเดาตัวเก้าเนาะ
อ่าอ่าตัวเก้านี่แหละหามา
เลขไม่น่ามา สิบหน่วย
หรือจะเอาสามตัวก่อน
ครับมหันมันเก่าอยู่เนาะ
อยู่ครับอยู่งวดที่แล้วก็หนึ่งห้าแปดอยู่ครับ
หนึ่ง หนึ่งห้าแปดครับผม
อืมวันนี้หนึ่งห้าเจ็ดครับเก็บไปเลยก็ได้
หนึ่งห้าเจ็ด
อืมขันเป็นโดนของอาจารย์ผู้ใดก็จะว่ากันได้สูตรไม่ได้มันได้แบบนี้
โอ้อาจารย์ ไปเอาหกดับอีกว่าหันมา
อ่าครับบ้านแม่ เอฟ ซี ได้เงินเลย
อาจารย์สอบเสื้อไผ่แบบนี้นะ
เอองวดนี้พิเศษเลยครับบอกกักบอกเกิกเลยให้ เอฟ ซี ไปเลยชุดเดียวเลยนะครับสองตัวนะแปดสามเลย
ครับผม
ครับผมอ่าสามตัวลอตเตอรี่สามหางครับผม
ครับ
จากหลักร้อยหกหางแล้วผมตัดเหลืออยู่สามหางเลขบุคำเสียนพระ
ครับผม
ห้าแปดสาม
ห้าแปดสาม
หกแปดสาม
หกแปดสาม
เก้าแปดสาม
เก้าแปดสาม
ครับเก้าแปดสามนี่ผมซื้อลอตเตอรี่ไปสี่ใบแล้ว
หนักตัวนี้เห็นว่าครับผม
ครับแล้วก็หกแปดสามนี่ก็ซื้อไปสามใบเมื่อเช้านี่ครับ
ครับ
เดี๋ยวหาแปดสามยังไม่ได้ซื้อเอาไว้เล่น แถวนอกนี่ก็ได้
ครับ ห้าแปดสามกับเก้าแปดสามนี่เป็นเลข ขยันออกไปด้วยครับผม
ครับแต่มันไปเจอหนึ่งห้าเจ็ดเนี้ยย่านที่ผมมาหลักร้อย อืม
อืม
งวดที่แล้วมันผ่านไปตั้งสามหลักเห็นบ่
ครับ
งวดนี้มันก็ผ่านสามแล้วแต่เอาไว้แค่สิบหน่วยพอ ครับ
ครับเพื่อไปหลักลอย
อืมเผื่อมันจะรุดไปหลักร้อยได้ก็ให้มันไปเลขห้านั่นแหละ เลขหนึ่งก็เลขเจ็ดบนหน้าไปดอกหลักร้อย
ครับ
น่าจะน่าจะมิดมันทั้งสามหลักกันเนี่ย ครับ
แต่ว่าอาจารย์ก็เอาไว้แค่สิบหน่วยก่อนครับผม
ครับครับเอาแค่สิบหน่วยครับ อืมเกิดไปเจอเลขของผู้เขามักเขาอยากไปวางหลักร้อยให้เขาวางไป
ครับ
ครับ เอฟ ซี รออยู่ได้เลขดับก็เลขอมตะ
เลขแม่นอยู่ครับผม
อืมครับ
นี่นะครับ
จัดการได้เลยครับเงินเนี่ย
หกแปดสาม แปดเก้าหนึ่งครับ
เดี๋ยวโค้งสุดท้ายผมจะสรุปเลขอมตะให้นะเลขอมตะผมมีอยู่ สามแกน สามแกนสี่แกนนี่แหละครับ
ไอ ที่ที่ว่างเนี่ยบอกครับผม
อ่าที่วางกันไปสองเหลืออีกสอง
ครับ
เดี๋ยวเอามาวางตอนโค้งสุดท้ายเป็นสี่แกนแล้วก็สรุปก็ก้าวมาเชียร์ให้เบิ่งว่ามันเป็นอีหยัง
ครับผม
เราจะบอกว่าอีหยังมันเป็นอีหยังอยู่ตรงไหนโอ้เสียดายพลาดมาตั้งสักสี่งวด
ครับ
ติดตามน่าจะได้เงินรู้สึกไม่ได้ไปเบิ่งมันสักเทื่อ
อ๋อ
อืม
ได้เต็มเต็มเล่นมาครับผมเนี่ย
ดู เต็มเต็มเลยครับเนี่ยชุด
เต็มเต็ม
ชุดชุดที่มันบงไว้ให้แปดสามนี่แหละครับ
ครับ
อืมเดี๋ยวจะวางเลขวิ่งตัวเดียวพร้อมเลย ก็เลขวิ่งตัวเดียวก็เหมือนกันนี่แหละครับเหมือนกันเน้นแปดนั่นแหละ
ครับผม
จากบ่คือเขาได้เลขผมเนี่ย
เอา เอาแขนแขนได้อาจารย์ทงทุกท้าย
นี่แหละครับแขนเลยเนี่ยแขนเลย
ครับผม
โค้งสุดท้ายจะย้ำว่ามันแม่นตัวนี้ไหมแค่นั้นแหละ
หาซื้อลอตเตอรี่ก่อนครับผม
ครับครับซื้อไปได้หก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 นี่สวยนะหกแปดสามเนี่ย
หกแปดสามโอ้ยหกทำงานอีกแล้ว
อืม จักยังวะก็เก้าแปดสามนั่นน่ะ
เอาครับผมเก้าแปดสามดีกว่า
อืม เออผมก็เลยไปซีซีใบละเก้าแปดสามเปิดเจอรางวัลที่หนึ่ง
ครับผม
โอ้งวดที่แล้วนี่ขาดเจ็ดสามสี่ใบเลยไม่ได้กลับ
โอ้โห
<laughs> ตายตายตาย
ออกสามเจ็ดอีก
อืมมันออกสามเจ็ดเอา
เอาสิรบกวนอาจารย์ซ้ำนี่เด้อครับผม
ครับผม
ครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็รอคอยอาจารย์อยู่ครับผม
ครับถ้าเอฟ
ครับ
ซี เดี๋ยวก็มาเชียร์ เอฟ ซี เด้อเบอร์ฉันโทรมาย้ำจากความมั่นใจก็ศูนย์เก้าสามครับหนึ่งสี่หนึ่งสี่หกหนึ่งเก้า
ครับผม
อ่าโทรมาถามได้ครับเพื่อความมั่นใจ
ครับ
ครับ
ครับ สรุปกวนอาจารย์ซ้ำนี่เด้อครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับเลข อาจารย์เซียนเขาใหญ่ครับพี่น้องเนาะครับหนึ่งตุลาคมหกสิบเจ็ด ครับเด่นอมตะบนครับผมสูตรที่หนึ่งหกแปดสามสูตรที่สองแปดเก้าหนึ่งวิ่งบนแปดกับเก้าหลักสิบเด้อครับพี่น้องเน้นแปด หลักสิบชุดเต็มครับผมกับหลักหน่วยกับหลักสิบก็จะมีหกแปดเก้าศูนย์หนึ่ง หลักหน่วยก็จะเป็นสองห้าสี่ อ่าสองสามสี่ห้าหกครับผมสองสามสี่ห้าหก ประกบคู่แปดสองแปดสามแปดสี่แปดหกเก้าสามเก้าหกหนึ่งสามหนึ่งหก เน้นแปดสองแปดสาม เก้าสามและเก้าหกครับ เน้นพิเศษครับพี่น้องเนาะเพิ่นหยิบจับลอตเตอรี่แล้วครับพี่น้องแปดสาม ครับเลขไม่น่ามาสิบหน่วยบนเด้อครับผมหนึ่งห้าเจ็ดว่าหันหนึ่งห้าแปดเอาอยู่ครับพี่น้องเนาะร้อยไปได้ สามตัวบนห้าแปดหนึ่งหกแปดหนึ่ง เอาโทษที่ครับพี่น้องเนาะ สามตัวบนห้าแปดสามหกแปดสาม เก้าแปดสามครับผมสามคู่เน้นๆ เก้าแปดสามกับห้าแปดสามเพิ่นหนักเลยเด้อครับผมครับหกแปดสามนำเอาถ่ายคลิปนี้ก็มาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันครับ หนึ่งตุลาคมหกสิบเจ็ดครับเลขเด่นอมตะเพิ่นเดินดีเด้อครับพี่น้อง ครับสิบหน่วยก็ถือว่ามาตามนัดครับพี่น้องเนาะหวยว่าหันสำหรับคลิปนี้ โชคดีสองตัวสามตัวตรงๆสวัสดีครับ